ก็สวัสดีสมาชิกทาง Facebook ธนาคารความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมไปถึงท่านที่อาจจะได้ฟังคลิปนี้ย้อนหลัง ทาง YouTube นะครับ <coughs> ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้เป็นตอนที่สี่ของ นิทานในชุดของเอตทัคคะอุบาสิกานะครับ ก็ เล่าเรื่องของ สุภาพสตรีนะฆราวาสที่เป็นสุภาพสตรีก็คืออุบาสิกานี่แหละ <coughs> ในสมัยพุทธกาลนะครับ ซึ่ง ก็ได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์นะว่าเป็นเอตทัคคะในด้านต่างๆนะ วันนี้คืนวันพฤหัสบดี สิบห้า กรกฎาคม ครึ่งเดือนของเดือนที่เจ็ดในปีนี้แล้วนะครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว หวังว่าชีวิตทุกท่านคงจะพอ ไปกันได้อยู่นะ ใช้คำนี้ก็แล้วกัน อย่าไปใช้คำว่าสุขสบายอะไรเลยเนาะ แต่ว่าความสุขสบายทางกายกับความสบายใจนะมันเป็นความคนละส่วนกันนะ บางที ทางร่างกายอาจจะไม่ได้สะดวกสบายนักทางเรื่องของ หน้าที่การงานเรื่องของ สุขภาพร่างกายอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากนะครับ แต่ว่าจิตใจนั้นจะเป็นอย่างไรมันเป็นอีกส่วนหนึ่งนะมันได้อิทธิพลกันมาแล้วครับ เพราะว่ากายกับใจมันอยู่ด้วยกันนะ แต่ว่า <coughs> แต่ว่ามันก็ อาศัยการฝึกฝนบางอย่างนะครับ เช่นการเจริญสติอย่างเงี้ยนะครับ การเจริญสติ การเจริญสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะช่วยได้นะ เอาละครับ จะเริ่มเล่าเรื่องของเอตทัคคะ อุบาสิกาในค่ำคืนนี้นะครับ บุคคลที่จะนำเรื่องของท่านมาเล่าก็คือ อุบาสิกาที่ชื่อว่านางสุปปิยานะหรือว่าสุปปิยา <coughs> ก็อ่านตามสะดวกนะ อ่านได้ทั้งสองแบบนะ ถ้าอ่านแบบภาษาไทยก็สุปปิยา ถ้าอ่านแบบบาลีหน่อยหนึ่งก็สุปปิยานะฮะ ท่านเป็นเอตทัคคะในด้านไหน ในด้านของผู้อุปถากภิกษุ ที่ไม่สบายนะ เขาเรียกว่าภิกษุไข้ ภิกษุไข้นี่คือภิกษุที่ไม่สบาย มีมีไข้นะฮะ นางสุปปิยาเนี่ยเกิดในตระกูล ผู้มีเขาเรียกว่าเป็น ฐานะดีประมาณหนึ่งนะ อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่แบบว่า ขนาดมหาเศรษฐีอะไรพวกนั้นนะ แต่ว่าก็พอพอมีพอกินอยู่ อยู่ในตระกูลเออเป็นตระกูลที่อยู่ในเมืองพาราณสีนะครับ พอนางโตขึ้นเป็นสาวแล้วก็ได้สามีผู้มีฐานะใกล้เคียงกันนะ ซึ่งตัวนางเองนั้นเป็นคนที่มีอุปนิสัยศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแน่วแน่นะครับนะ ต่อมาเมื่อพระพุทธองค์เนี่ยทรงเสด็จมาจาริกที่ กรุงพาราณสีนะครับ นางได้ทราบข่าวการเสด็จมาของพระพุทธเจ้า นะก็ได้เข้าไปฟังธรรมนะ ร่วมกับชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยนะฮะนะแล้วก็ฟังธรรมจบแล้วบรรลุเป็นพระโสดาบัน วันหนึ่งนางได้ไปฟังธรรมที่วัดก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยก็ได้เยี่ยมเยือนภิกษุภายในวัดนะก็ไปเจอภิกษุที่กำลังนอนป่วยอยู่เรียกอาพาธนะอาพาธแปลว่าป่วย ใช้กับพระเท่านั้นนะฮะก็ถามอาการของท่านแล้วก็ถามต่อไปว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญนะ พระคุณเจ้าประสงค์ สิ่งใดบ้างนะครับ พระที่ป่วยนั้นนะก็บอกว่า อุบาสิกานะอาตมาต้องการอาหารที่มีเนื้อจ้ะนะ ขออาหารที่มีเนื้อ <coughs> นะ นางสุปปิยาก็บอกว่าเอาเถอะพระคุณเจ้านะดิฉันจะจัดมาถวายตามที่พระคุณเจ้าประสงค์นะครับนะ วันรุ่งขึ้นนางก็ใช้ให้คนใช้เนี่ยไปหาซื้อเนื้อที่ตลาด แต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยทั้งตลาดเนี่ยนะครับเนื้อขายดีมากฮะขายหมดเกลี้ยงตลาดเลยไม่มีเหลืออยู่เลยนะครับ นางทาสีหรือคนใช้ของนางสุปปิยาจึงกลับมามือเปล่าครับ สุปปิยาอุบาสิกาเมื่อไม่มีเนื้อจะปรุงอาหารถวายพระก็รู้สึกไม่สบายใจนะกังวลเพราะว่ารู้สึกว่ารับปากไปแล้วนะบอกกับพระคุณเจ้าไว้ว่าจะจัดอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อมาถวายถ้าไม่มีส่งไปนะพระคุณเจ้า ก็จะไม่ได้ฉันนะ ดังที่ตั้งใจไว้แล้วก็รู้สึกว่าผิดคำพูดนะ ก็เลย ตกลงใจว่าเราจะส่งเนื้ออย่างใดอย่างหนึ่งไปถวายแทนนะ คิดได้ดังนั้นแล้วก็เข้าไปในห้องครับ ใช้มีดเฉือนเนื้อที่ขาตัวเองออกมาก้อนหนึ่งนะครับนะแล้วก็ส่งให้นางทาสีจัดการปรุงอาหารให้นะพร้อมทั้งสั่งให้นำไปถวายพระภิกษุที่อาพาธอยู่ที่วัดนะ ถ้าเกิดว่าแล้วก็สั่งว่าถ้าเกิด พระคุณเจ้าถามถึงก็ให้บอกว่า นางสุปปิยาเนี่ยเป็นไข้นะฮะคือไม่สบาย นางทาสีก็ทำตามที่เจ้านายสั่งทุกประการนะ ครั้นเมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบว่า <coughs> นางสุปปิยาไม่สบาย วันรุ่งขึ้นก็ เดินทางมายังที่บ้านของนางสุปปิยาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ผู้เป็นบริวารนะครับ นางสุปปิยาเมื่อได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็ปรึกษากับสามีว่า ตนเองนั้นไม่สามารถจะเข้าเฝ้าถวายการต้อนรับได้นะขอให้สามีช่วยกราบทูล อาราธนาพระพุทธองค์ให้มาประทับนั่งแล้วก็ถวายพระกยาหารด้วยนะ พระบรมศาสดาเมื่อเสด็จมาถึงบ้านแล้วก็ประทับนั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตรัสถามถึงนางสุปปิยาว่า อุบาสก นางสุปปิยาไปไหนหรือนะ สามีของนางก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางเป็นไข้นอนพักอยู่ในห้องพระเจ้าข้านะ พระพุทธองค์ก็บอกว่า จงเรียกนางมาเถิดอุบาสกนะ นางสุปปิยานั้นนอนอยู่ในห้องแต่ก็ได้ยิน บทสนทนาที่พระพุทธเจ้าตรัสกับสามีโดยตลอดจึงคิดว่า พระบรมศาสดานั้นทรงมีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะห์เกื้อกูลแก่ชาวโลกชาวโลกทั้งปวงนะ คงจะได้ทราบเหตุ เรื่องราวของเราจึงรับสั่งเรียกหานะเมื่อคิดดังนี้แล้วก็เกิดความปีติปลาบปลื้มลืมความเจ็บปวดนะ ก็รีบลุกขึ้นจากเตียงจากเตียงอย่างรวดเร็วนะฮะด้วยความ ปลื้มปลื้มใจที่จะได้เข้าเฝ้านะทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุอัศจรรย์ จากพุทธานุภาพนะปรากฏว่าบาดแผลของนางที่เฉือนเนื้อตัวเองออกไปนั้นก็หายสนิทขึ้นมาครับผิวราบเรียบไม่มีร่องรอยของบาดแผล แถมยังมีผิวพรรณผ่องใสยิ่งกว่าเดิมนะนางยิ่งเกิดปีติศรัทธามากขึ้นก็รีบจัดแจงแต่งกายให้เรียบร้อยแล้วออกมาเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมแล้วก็ นั่งนะฮะนั่งในที่อันควร พระพุทธองค์ก็ทรงดำรินะทรง ถามนะฮะจริงๆคิดคิดก่อนว่าอุบาสิกานี้ไม่สบายด้วยเหตุอันใดหนอแต่แล้วก็ตรัสถามไป นางสุปปิยาก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดที่ตนกระทำให้ทรงทราบนะครับนะ ว่า ไปเยี่ยมเยือนภิกษุที่อาพาธอยู่แล้วแล้วก็ไปรับปากว่าท่านอยากจะฉันอาหารที่มีเนื้อนะแต่ตนเองนั้นวันนี้หาซื้อเนื้อไม่ได้ก็เลยจำเป็นจะต้องเฉือนเนื้อตัวเองออกไปนะ ตั้งแต่นั้นมานะ พระพุทธองค์นะเมื่อเสร็จ ภัตกิจนะเสวยเสร็จแล้วเนี่ยก็เสด็จกลับพระวิหารแล้วรับสั่งให้เรียกประชุมสงฆ์ทั้งหมดจากนั้นก็ทรงตำหนิภิกษุรูปนั้นเป็นอย่างมากนะครับนะตำหนิ คือ <coughs> ธรรมเนียมพระเนี่ยนะบอกเลย พระไม่สามารถบอกโยมได้นะครับว่าโยมอาตมาอยากฉันแกงเขียวหวานไก่นะโยมอาตมาชอบแกงต้มข่าไก่อย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะ โยมอาตมา ชอบเนื้อ ปลาทะเลนะอาตมาไม่ฉันเนื้อ ปลาน้ำจืดนะอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับไปเจาะจงไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่ไปบอกว่าตนนั้นต้องการฉันอาหารที่มีเนื้ออยู่เนี่ย เป็นเรื่องไม่สมควรนะครับเพราะว่าพระเจ้าออกแบบชีวิตของพระมาให้กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ญาติโยมมีอะไร ทำอะไรกินวันนั้นแล้วแบ่งมาถวายก็ต้องกินแบบนั้นนะฮะจะไปบอกว่าอันนี้ไม่ใช่อาหารคลีนไม่ได้นะอันนี้กะทิเยอะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นญาติโยมเองนี่แหละต้องคอยใส่ใจเอง นะครับแล้วก็ทรง บัญญัติสิกขาบทนะห้ามภิกษุฉันเนื้อมนุษย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ แล้วก็เมื่อ คราวที่ได้สถาปนาอุบาสิกาทั้งหลายไว้ในตำแหน่งต่างๆก็ได้ ระลึกถึงอุปนิสัยศรัทธาที่นางสุปปปิยาได้มีนะก็ทรงสถาปนานางไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้อุปถากภิกษุป่วยไข้นะครับนะ ทีนี้มันมีเกร็ดอยู่สองอันนะครับนะ อย่างแรกก็คือว่า เนื้อที่ จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ได้ห้ามภิกษุฉันเนื้อสัตว์นะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ เนื้อ ทั่วๆไปเนี่ยนะครับฉันได้นะเพียงแต่ว่ามี ข้อยกเว้นอยู่นะครับนะ เนื้อที่ห้ามฉันเด็ดขาดนะครับ หนึ่งเนื้อมนุษย์อันนี้ ตรงกับเรื่องที่เล่ามาวันนี้สองคือเนื้อช้างนะครับเนื้อช้างสามเนื้อม้านะ สี่เนื้อสุนัขนะห้าเนื้องูนะหกเนื้อราชสีห์เนื้อสิงโตนะ เจ็ดเนื้อหมีครับเนื้อหมีไม่ได้นะฮะแปดเนื้อเสือโคร่งไม่ได้ เก้าเนื้อเสือดาวไม่ได้สิบเนื้อเสือเหลืองไม่ได้นะอ่า แล้วก็ สัตว์ที่ไม่ได้อยู่ในหมวดของสิบอย่างนี้อย่างสมมุติว่าไก่นะอ่ะไก่ ไก่เนี่ยไม่ใช่ว่าฉันได้ในทุกกรณีนะมันจะมีอยู่สี่กรณีที่ไม่ควรฉันนะครับใช้คำว่าไม่ควรฉัน หนึ่งก็คือว่าสัตว์ที่ เราพระพระรูปนั้นไปเห็นเขากำลังฆ่าอยู่นะครับ เอ่อเห็นเขากำลังฆ่าอยู่แล้วเขาเอามาถวายเป็นอาหารเรียบร้อยให้ท่านให้ท่านฉันฉันไม่ได้นะครับนะสองคือสัตว์ที่ได้ยินเขาฆ่านะได้ยินเขาฆ่านี่หมายถึงว่า เอ่อ ได้ยิน เสียงอ่ะนะอ่าได้ยินเสียงนะหรือไม่ก็รวมไปถึงว่ากรณีบางกรณีที่ เอ่อเขามาพูดว่า ท่านครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ เชือดไก่ให้ท่าน ได้ได้ฉันต้มข่านะครับพรุ่งนี้ผมจะเอาไก่ย่างเอาไก่ที่บ้านนะไปเชือดแล้วก็มาทำไก่ย่างถวายนะครับเนี่ยถ้าเขาโยมมาพูดอย่างนี้ปุ๊บ ฉันไม่ได้นะครับต้องเว้นไปนะฮะสามก็คือสัตว์ที่เขาจงใจฆ่าให้ฉันนะ ก็อย่างเงี้ยคล้ายๆกันนะครับคือ รู้ว่า สมมุติว่าอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นกรณีแบบข้อสองแต่ว่าเป็นกรณีที่พอเขาเอามาถวายแล้วเนี่ย เขามาพูดนะ เขามาบอกนะ โยมอาจจะคุยกันเอง คุยกันเองในหมู่โยมเนี่ยนะ บอกว่า เนี่ย ไอ้ต้มข่าไก่ไก่ย่างจานเนี้ยนะแหมเมื่อเช้าเนี่ยฉัน อุตส่าห์มาเชือดไก่ถอนขนด้วยตัวเองนะทำเองเลยนะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยพอได้ยินปุ๊บเนี่ยไม่ได้นะฮะ ถือตั้งใจทำมาถวายโดยเฉพาะอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะสี่ก็คือสัตว์ที่เลี้ยงไว้เองนะครับสัตว์ที่เลี้ยงไว้เองเอ่อสมมุติว่าเลี้ยงไก่นะอยู่ในวัดนะเป็นไก่วัดนะครับนะ เป็นไก่วัดแล้วเกิดมีเอ่อ เอ่อญาติโยมหรือ เอ่อคนในวัดมัคคทายกที่ไม่ใช่เป็นพระเนี่ยเกิดไปจับไก่ตัวนั้นมาแล้วก็เอามาเชือดนะเอาไปทำอาหารถวายเนี่ยอันนี้ก็ฉันไม่ได้เช่นกันนะครับนะก็เป็นความรู้ที่ที่เอ่อเอามาฝากในวันนี้นะทีนี้ ฟังตรงนี้นะอย่าลืมนะอันนี้ผมบอกเสมอนะครับเราฟังเป็นนิทานนะครับ ไม่ใช่ว่าพอไป ฟังว่านางสุปปิยา เฉือนเนื้อตัวเองไปทำอาหารถวายพระแล้ว เ, เกิดเหตุอัศจรรย์จากพุทธานุภาพบาดแผลขาที่ที่ขานางหายสนิทผิวราบเรียบผิวพรรณผ่องใสยิ่งกว่าเดิมไปเลียนแบบไม่ได้นะครับนะ อันนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะไปเลียนแบบนะ คงไม่มีหรอกเนาะแต่ก็บอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อน มีคำถาม คำถาม ยากๆยาวๆเจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะตอบให้ในช่วงถามตามใจตอบตามจริง พรุ่งนี้ไม่มีนิทานแต่จะเป็นตอบคำถามเป็นหลักอย่างเดียว แต่วันนี้คุณมารินีถามมาว่าศีลแปดกับอุโบสถศีลเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันในข้อ อ่า คือ แปดอย่างไอ้ไอ้แปดข้อเนี่ยมัน เท่าที่ผมเคยเช็คเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเลยมันเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าอุโบสถศีลเนี่ยเขาจะมีคำ อ่าเขาเรียกว่าสมาทาน ของเขาอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็ต้องมีคำลามีอะไรเงี้ยแล้วก็เขาจะไปถือที่วัดนะคือไปอยู่ที่วัด เอ่อ เป็นหลักนะฮะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าถึงขนาดไม่ออกมาเลยหรือเปล่าแต่ เขาถึงเรียกอุโบสถไงคือก็ไปอยู่ในอุโบสถเป็นหลักนะฮะไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิอะไรอย่างนั้นแล้วก็รักษาศีลอยู่ในนั้น แต่ว่าศีลแปดนี่คือที่ไหนก็ได้นะครับอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานอยู่ที่อะไรเงี้ยก็ทำได้ สำหรับท่านที่ฟังอยู่ใน Clubhouse นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามมาฟังแล้วก็ วันนี้นะครับก่อนนอนอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์ เดินจงกรมนั่งสมาธิอันนี้แล้วแต่ความสมัครใจอย่างน้อยสวดมนต์สักหน่อยหนึ่งนะห้านาทีก็ยังดีเราตั้งใจรักษาศีล ตั้งใจเจริญสตินะฮะคอยมีสติหลังจากตื่นก็ได้นะฮะบางคนบอกเจริญสติตอนนอนแล้วนอนไม่หลับค่ะไม่เป็นไรนะแต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่ไม่เป็นไรนะก็ยกเว้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะคิดมาก ตื่นมาแล้วคอยรู้สึกตัวไว้บ่อยๆนะ ศีลจะได้บริบูรณ์ยิ่งขึ้นถ้ามีสติดีนะแล้วก็กลับมาติดตาม ช่วงถามตามใจตอบตามจริงตอบปัญหาข้อข้องใจ เรื่องที่ต้องการ คำแนะนำความคิดเห็นจากผมวันพรุ่งนี้สามทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ